เสร็จแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะมาผัดผักรวมนะคะ ใส่เห็ดใส่กระหล่ำนะคะ มีหมู แล้วก็มีพริกหั่น กระเทียมค่ะ แค่นี้จ้า เดี๋ยวไปชมกันจ้า จ้าแล้วก็มาผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันไปเนาะ เติมน้ำมันไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียมสับไปจ้า แล้วผัดกระเทียมให้เหลืองนิดหน่อย พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่หมูไปเลยจ้ะ ผัดหมูกับกระเทียมไปเรื่อยๆ ให้หมูสุกประมาณ 90% นะ ใส่ผักไปเลยจ้า ผักที่อ้วนแช่น้ำไว้นะคะ มีกระหล่ำปี มีเห็ด3 อย่างนะคะ ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรบ้างนะ แต่รู้ว่าเป็น3 อย่าง แล้วก็ผัดก็ให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผงนัว ผงนัวนี่ใครทานก็ใส่นะคะ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่จ้า น้ำมันหอย น้ำมันหอยขวดนี้หมดไปเปิดขวดใหม่มั้ย แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ไม่เปิดขวดใหม่ <laughs> เมื่อกี้ขวดนั้นหมดลืมไป กะเอาเลยค่ะ เพราะว่าผักมากผักน้อยเนาะบอกปริมาณไม่ได้ ซอสฝาเขียวหน่อยหนึ่งจ้า ซีอิ๊วขาว นิดนึง ผัดให้เข้ากันเลยจ้าทีนี้ แล้วก็ใส่พริกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้วนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า